บนพื้นที่กว่า เจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสามสาม ไร่ ของแปลงปลูกป่า FPT ยี่สิบเก้า และ FPT ยี่สิบเก้าทับสาม ในโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นที่ตั้งของศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน สิรินาถราชินี ที่ได้พัฒนาพื้นที่นากุ้งร้าง ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลน ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้การพึ่งพากันของธรรมชาติ เปรียบเสมือนห้องแสดงนิทรรศการที่มีชีวิตขนาดใหญ่ ที่คอยบอกเล่าเรื่องราวบนผืนป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ค่ะ
สำหรับไฮไลท์นะคะที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์สิรินาถราชินีนะคะ อย่างแรกเลยก็เป็นเส้นทางตามรอยเสด็จ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตรและกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามกุฎราชกุมารีนะคะ ได้ชมต้นโกงกางประวัติศาสตร์นะคะ ที่ทั้งสองพระองค์ทรงปลูกเอาไว้ในพื้นที่แห่งนี้ และยังได้ตามรอยประวัติศาสตร์ผืนป่าแห่งนี้นะคะ ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีความยาวถึง แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่สามารถพบเจอได้ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
หลังจากที่นักท่องเที่ยวได้เดินเที่ยวชมต้นโกงกางและพันไม้ป่าชายเลนนานาชนิดบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้ว อีกกิจกรรมหนึ่งที่อยากแนะนำนักท่องเที่ยว นั่นคือการล่องเรือชมธรรมชาติ ท่องสองคลองเชื่อมสองป่าค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการท่องเที่ยวธรรมชาติของศูนย์สิรินาถราชินีนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่สนใจเราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที รีฟอเรสเตชัน ดอท คอม ค่ะ